สวัสดีค่ะ ยังดีนะคะคุณสุยังมีการอัดคลิป ถึงจะคุยคนเดียวก็คุยผ่านคือได้ระบายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หมดไปคลิปหนึ่งแต่ยังไม่ได้อะไรไม่รู้ขายอะไร <laughs> คุยสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะคุณสุก็นะคันคันฝ่ามือแต่มือตอนคือณตอนนี้คือเจ็บแล้วนะคะกำก็เจ็บนะคะยืดก็เจ็บก็คือเหมือนแผลมัน ตุ่มมัน มันระบมแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าคุณสุก็ทำงานใช่ไหมฮะซักผ้าล้างจานถูบ้านฝาดบ้าน หลายเรื่องนะคะมันขึ้นหมดตามหูตามไหลนะคะถามว่าทรมานไหมทรมานนะคะเขาบอกว่าทุกจิตก็ ทรมานทุกกายก็ทรมานสรุปแล้วนะคะทั้งกายทั้งจิตเราต้องรักษาเขาไว้ให้ดีนะคะก็คือสรุปแล้วมันก็ของคู่กันนะรูปกับนาม <laughs> แต่ถ้ารูปหมายถึงว่าถ้ากายไป กายเน่ากาย ละสังขาร ใช้นามของพระ ถ้ากายเราพังไปหรือว่าเจ๊งไป แต่ นามก็คือจิตใจเราก็ยังล่องลอยเพื่อไปปฏิสนธิที่อื่นได้นะคะแต่กายเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนรูปตามกรรมนะคะตามวาระตามกรรมที่เราทำไว้นะคะไม่มีอะไร <laughs> รู้หมดนะคะ <laughs> รู้หมดรู้หมด รู้หมดแต่ก็ทำใจยากนะคะเขาบอกว่าความทุกข์นี่เกิดจากความยึดติดใช่ไหมคะเกิดกับการยึดติดเรารู้หมดนะคะแต่เราก็ยังยึดอยู่ดีเพราะว่านะมนุษย์มันชินกับการยึดมาไม่รู้กี่ร้อยภพร้อยชาติ <laughs> กี่พันชาติแล้วนะคะการยึดติดนะคะมันก็เลยต้องหลงเหลือบ้างแหละ <laughs> เคาะเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะสนิมตัวนี้นะคะการยึดติดนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้เรามาพูดถึงงานถักคุณสุสีแดงว่าไปถึงไหนแล้วนะคะคุณสุลง YouTube ในการสอนลง YouTube กับลง Facebook นะคะในการทำคอสี่เหลี่ยมหรือคอฟางให้เป็นคอกลมนะคะ ก็แต่คุณสุก็ยังไม่รีดเนาะ ก็กลมดิบ กลมดิกแล้วนะคะ แดงแดงนะคะตัวนี้คือสีแดงเลยนะคะก็ไม่ใช่แดงเลือดนกแล้วก็ไม่ใช่แดงเลือดหมูคือแดงแดง <laughs> สีแดงนะคะคุณสุกำลังทำแขนนี้คุณสุจะทำประมาณ4ดอกนะคะ4ดอกอันนี้คือดอกสุดท้ายแล้วคุณสุก็จะทำตัวนี้นะคะ ทำตัวนี้เนาะ ส่วนชายนี่คุณสุก็ทำพัดเจ็ดขา2ชั้นสองดอกไม่ใช่2ชั้นนะคะ2ดอกนะคะ คือคอก็เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็เสร็จวันนี้นะคะต้องขอโทษที่ให้รอนะคะใครเป็นเจ้าของนะคะคุณบุญยรัตน์หรืออะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวดูชื่อนะคะ บุญยนุช <laughs> จะลืมชื่อลูกค้าแล้วค่ะนะคะ แต่ก็สวยสมที่รอนะคะ ตัวนี้คุณสุก็ต้องคิดอัพขึ้นมาหน่อย เพราะว่าโอ้โหถักเหนื่อยมากนะคะคุณสุคิดว่าจะไม่รับแล้วนะคะดอกพิกุลเพราะว่ามันรวบรวบแล้วทำให้ข้อต้นแขนเราอักเสบได้นะคะและทำให้เราเหนื่อยมากนะคะ ถามว่าถักอ่ะคุณสุปกติคุณสุก็ไม่ค่อยถักไซส์ใหญ่เท่าไหร่พอมาถักอก42ก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยเนาะ เรื่องธรรมดานะคะ เดี๋ยววันนี้ทำแขนให้จบนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วคุณสุก็จะอัดเป็นวีโอเล็กๆ 2-3 นาทีเล่าสู่กันฟังว่า เสร็จแล้วสวยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เรามาพูดถึง ขัน ต้องขอโทษนะคะ ขอโทษแรงๆนะคะ ภาษาใต้ก็บอกแรงๆ ถ้ามากๆภาษาใต้บอกว่าแรงๆนะคะคุณสุก็ มีคนใต้เขาจีบใช่ไหม เขาจีบคุณสุแล้วคุณสุก็ไป เขาเชิญไปญาติๆเขาเชิญไปเพื่อไปแนะนำญาติๆนะคะ เขาก็ส่งตั๋วเครื่องบินมานะคะ อยู่ ที่ไหนคะ ภูเก็ต เดี๋ยวนะ ภูเก็ต สัตหีบหรือภูเก็ต ภูเก็ตนะ เขาก็ส่งตั๋วเครื่องบินให้คุณสุนะคะ ตั๋วไปกลับนะคะ ลูกๆเขานะคะ แล้วก็ให้คุณสุไปคุณสุก็ไปค่ะไปนะคะไปเพื่อให้เขาเรียนรู้เขาต้องการให้พ่อเขาเรียนรู้เรา คือพ่อเขาเห็นคุณสุในงานนะคะ ในงานศพน้องสาวเขาพี่สาวเขานะทั้งสองงานพี่เขาเสียสองคนแต่คือพี่เขาเป็นเพื่อนคุณสุ <laughs> ป้าใหญ่กับป้าเล็กเป็นเพื่อนคุณสุเป็นเพื่อนญาติธรรมทำบุญด้วยกันไปวัดด้วยกันคุณสุก็จะรับคือคุณสุจะรับป้าใหญ่ ไปวัดด้วยกันไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสุขับรถได้นะเขารับอยู่เป็นสิบสิบปีจนตาย <laughs> คนไปด้วยตายทั้งป้าเล็กป้าใหญ่นะคะคุณสุก็เลยเป็นผู้จัดคือเป็นแม่งานเพราะเขาถือว่าคุณสุเป็นเพื่อนแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคุณสุก็เลยเป็นแม่งานให้เขานะคะเป็นแม่งานก็คือคุณสุจะคล่องในการ นิมนต์พระจัดการ อะไรเงี้ยจัดระเบียบอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เห็นคุณสุก็ถามว่าคุณสุเป็นใครแต่คุณสุก็ไม่รู้จักเขาหรอกค่ะ นั่งเครื่องบินมาก็จัดงานให้เขาทั้งสองงานเขาเห็นพี่เขาเสียแล้วเอ๊ะผู้หญิงคนนี้จัดงานทั้งสองงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแลทั้งหมดแต่ร่างกายของป้าเล็กกับป้าใหญ่เขา ให้ศิริราชนะคะเขาก็ทำบุญต่อหมายว่าทำเสร็จ3 วันแล้วก็พอเที่ยง คือเขาไม่เผาเขาก็รถตู้พยาบาลเขาก็มารอเลยคือรถศิริราชก็มารอรับศพไปเลยอะไรเงี้ยเขาไปเป็นอาจารย์ใหญ่นะคะส่วนคุณสุก็ทำหน้าที่เพื่อเอากุศลกับป้าๆคือเพื่อนๆกัลยาณมิตรคุณสุก็ทำ3 วันจนเสร็จจนร่าง จนร่างของป้าเขาขึ้นรถนะคะทั้งสองนะคะแต่ก็เสียคนละปีนะคะไม่ใช่เสียปีเดียวเพราะเห็นเราเขาก็อยากรู้อยากเรียนรู้อยากรู้จักเพราะว่าเขา ภรรยาเขาเสียมาร่วม20 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคยจะชอบเราอะไรเงี้ยแต่ทั้งสุดน่าจะอายุแค่48นะคะ40ประมาณ46 47อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุก็ยินดีที่จะเรียนรู้เขาคนใต้เขาพูดว่ารักแหลงรักแรงแรงรักน้องแรงแรงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอบคุณขอบใจแต่คุณสุก็ไปวันสองวันคุณสุคิดว่าไม่ใช่คุณสุจะไม่โกหกนะคุณสุจะเป็นคนพูดตรงนะคะสุว่าคุณสุต้องขอโทษคุณสุดูแล้วว่าคุณสุคิดว่าไม่ใช่มันมีหลายอย่างที่ มันอาจจะเข้ากันไม่ได้นะฮะณที่นี้ก็คือคุณสุจะมาทางธรรมนะคะมาทางธรรมสุจะพูดเรื่องธรรมะเยอะกว่าเรื่องทางโลกแล้วคุณสุก็จะชอบอะไรที่เรียบร้อยไม่ชอบหรูหราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะยอมเปลี่ยนพินัยกรรมนะฮะให้ตึกให้ทรัพย์สินเรานะคะ <laughs> แต่ลูกๆเขาก็รักเราอยู่แล้วนะลูกๆหลานเขาเชียร์ <laughs> เขาชอบเราลูกๆหลานๆเขาชอบเราอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะคะตอนนี้เขาก็เลย อันนี้เล่าเรื่องส่วนตัวนะ <laughs> ประวัติศาสตร์ของคุณสุมาลา เขาก็เลย พูดกับเราวันที่มาส่งเรากลับบ้านเขาพูดแบบเสียใจเขาบอกเขารักแรงก็เลยจำคำนี้ตลอดว่าคำว่าแรงก็แปลว่ามากๆใช่ไหมคะเนาะ แต่คุณสุก็ขอโทษเขายกมือไหว้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาหนอเนี่ยก็คือเขาถามสุว่าจะกินอะไรแค่นั้นเองไปกินร้านนี้เขาพาไปกินร้านนู้นร้านนี้พาไปเที่ยว แต่ถ้าทางโลกอ่ะ คือถ้าทางโลกอ่ะคือผู้หญิงชอบนะคะไปเที่ยวให้ตังค์ชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบแต่คุณสุไม่คือคุณสุดูเขาว่าถ้าเขาพูดว่าวันนี้เราไปไหว้พระที่ไหนเราสวดมนต์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาฟังแต่เพลงไงฮะตื่นมาก็ฟังเพลงนอนก็ฟังเพลงแล้วไม่สวดมนต์ตอนเย็นตอนค่ำเขาไม่สวดมนต์ไม่ไหว้พระแล้วเขาก็ พาแต่ไปทานอาหารนะคะไปทานร้านนู้นไปทานร้านนี้ซึ่งคุณสุเรื่องอาหารคุณสุเป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตอยู่แล้ว คุณสุจะไม่พูดเรื่องอาหารนะคะตื่นมานอนก็เลยไม่พูดเรื่องอาหารอาหารก็คือกินเพื่ออยู่แค่นั้นเองแต่เขาก็มองว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องอันดับหนึ่งแต่คุณสุกับ มองว่าการดูกายดูจิตหรือก็การภาวนาเป็นเรื่องอันดับหนึ่งแล้วก็การกินเป็นเรื่องรองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามันมองต่างมุมถ้าอยู่ไปนานๆมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เนาะอันนี้พูดเรื่องส่วนตัวให้ฟัง ว่าสัตว์มนุษย์โลกเป็นประมาณนี้นะคะโอเค ตอนนี้เรามาดูผ้าถุงที่เขาตัดเสร็จแล้วนะคะเขามาส่งแต่เมื่อวานนี่แหละแต่คุณสุเมื่อวานเขามาส่งค่ำๆแล้วคุณสุก็เพลียๆว่าวันนี้จะอัดแล้วจะแอบชมผ้าถุงใครไหมแต่ถ้าเราไม่ ถ้าเกิดเราไม่ชมคือเพื่อนๆก็ไม่เห็นว่าของใครมาเนาะโอเค เราก็มาดูกันนะคะการดูผ้าถุงอาจจะถึงคลิปที่3ที่4เพราะว่าผ้าถุงเยอะมากนะคะ ของคุณอะไรคะ สวาอะไรคะ สวาชื่ออะไรเนี่ย สวรัตหรืออะไร คุณสุอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะ S S A สวรัตสวรัตหรืออะไรสักอย่างอ่ะ ไข่ขึ้นต้นด้วย S A W A อะไรสักอย่างนะคะ มีทั้งหมด3ผืนนะคะ3ผืนเนาะโอเค เรามาแอบดูกันนะคะ แอบดูกันอันนี้เป็น ไทยลื้อ ลายยกดอกนะคะเดี๋ยวเราขอคลิปที่3เลยนะคะ